เรามาดูมุมน่ารักน่ารักของแม่ลูกคู่นี้อีกทีนะคะ ความน่ารักไม่มีหยุดหย่อนเลยสำหรับแม่กำไลทองกับลูกน้อย ดูเล่นกันกับลูกค่ะ ทองแท้หนูเป็นหนุ่มขี้อ้อนมากเลยนะลูก นับวันหนูยิ่งโตยิ่งอ้อนแม่มากเลยนะ ฮะ ยิ่งโตยิ่งอ้อนค่ะ ยิ่งโตยิ่งอ้อนแม่ แน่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 ดูเขาค่ะ แม่แต่งตัวให้ รักกันมากมายเลย แม่ลูกคู่นี้ ใช่ไหม ความรักมีล้นเหลือเลย เล่นไปเล่นมาก็จะไปกินนมแม่ค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้ ทองแท้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มขึ้นเรื่อยๆ แม่ว่าแม่จะลองไปปรึกษาหมอค่ะ ว่าจะเอาแม่กำไลทองไปทำหมัน อาจจะไปปรึกษาโรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นกว่าที่แม่เคยเอาไปทำค่ะ เพราะว่า เอาไปโรงพยาบาลที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมมากกว่า เพราะว่าแม่กำไลทองเขา เป็นเอดแมว โรงพยาบาลที่แม่คือเอาไปทำประจำเขาจะไม่อยากรับ เขาไม่อยากให้ทำค่ะ นี่ เพราะว่าลูกเขาก็เริ่มโตเป็นหนุ่มขึ้น และหนุ่มๆที่บ้านก็มีเยอะด้วย หมดรุ่นก่อน สาวเยอะหนุ่มน้อย แต่พอมารุ่นหลังจะเป็นหนุ่มเยอะสาวน้อยค่ะ ต้องรีบเอาไปทำ พ่อแม่ก็ไม่รู้ว่า แมวระหว่างแม่ลูกเขาผสมพันธุ์กันได้ไหม เขารู้เหมือนเราไหมว่านี่แม่เขานะ เขาทำอะไรแม่เขาไม่ได้นะ อะไรแม่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเขา ผสมกันได้ ก็น่าเป็นห่วง เพราะว่าทองแท้ก็เริ่มเป็นหนุ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ น้องเขาจะโตไว โตเกินกว่าคนอื่นเขา แม่ดูท่าแต่งตัวเขานะคะ ดูลูกชายของแม่แม่แต่งตัวนะคะ เหลือร้ายจริงๆ พุงก็ห้อย ลีลาเยอะมากนะเนี่ยเราเนี่ย ฮะ ลีลาเยอะเหลือเกิน ลีลาช่างลายเหลือ พุงห้อยแล้วนะลูก ฮะ อ่ะ ลูกแต่งแม่เอามั่ง แม่ก็แต่งมั่ง ดูท่านั่งแต่งของแม่เหมือนกันค่ะ ไม่มีใครยอมใคร ลูกก็ไม่ยอม แม่ก็ไม่ยอม สวยแล้วลูก สวยแล้ว อ่ะ มันก็จะไปมุดกินนมแม่อยู่อย่างนั้นน่ะ แม่กิ่งเห็นแม่กิ่งก็มีความสุขค่ะ ที่ได้เห็น เด็กๆเขารักกัน แม่ลูกเขารักกัน แม่กิ่งก็หวังว่า FC ทุกท่านเห็นก็คงจะมีความสุขเหมือนแม่กิ่งนะคะ ที่ได้เห็นกำไลทองกับลูกน้อยเขา รักกันแบบนี้ ส่วนสามกุมารน้อยเดี๋ยวแม่กิ่งจะให้ความรักเขาเต็มที่ค่ะ แม่กิ่งก็ให้ทุกคนค่ะ ให้ความรักทุกคนเลยในลูกของบ้านแม่กิ่ง เด็กๆเขาก็จะรู้ค่ะ ว่าไงลูก อ้อนอะไรแม่ทองหยิบอ้อนอะไรแม่ ดูสินะ ดูพี่ทองแท้สิ ดูพี่ทองแท้อ้อนแม่สิลูก ดูพี่ทองแท้อ้อนแม่กำไลทองสินะ อ้อนมากอ้อนไม้